สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ airplane park โคราชนะคะ หรือว่าเครื่องบินใหญ่ที่โคราชนั่นแหละค่ะ เราก็จะกำลังเดินทางไปนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากไปนะคะ ก็เดินทางง่ายๆค่ะใช้ จี พี เอส ค่ะแล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ เราก็หาที่จอดรถอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวถ่ายมุมกว้างๆให้ดูนะคะ นี่นะคะ เครื่องบินใหญ่นะคะ ค่ะตอนนี้เรากำลังรอข้ามถนนนะคะ แล้วเราก็ข้ามมาได้แล้วนะคะ เราจะไปที่ร้านอาหารและคาเฟ่ค่ะ นี่นะคะ เราก็มาถึงแล้วหน้าร้านเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตามเข้าไปดูกันค่ะว่าเขามีอะไรน่าสนใจมั่งนะคะ ค่ะสำหรับเข้ามาภายในร้านนะคะ เขาก็จะมีที่สแกนวัดไข้นะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์ล้างมือให้เตรียมไว้ให้เราด้านหน้าทางเข้านะคะ นี่นะคะก็จะถ่ายให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะหาที่นั่งกันนะคะ นี่ค่ะ ก็มีลูกค้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศด้านนอกนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลังมาดูเมนูอาหารกันนะคะ ว่าเราจะสั่งอะไรมั่งนะคะ เมนูอาหารของเขาเยอะแยะมากเลยค่ะ ต้องมาเองนะคะ เพราะว่าถ้าอ่านให้ฟังนี่คงจะนานค่ะ แล้วเราก็ได้แล้วนะคะสำหรับอาหารวันนี้นะคะ และก็เครื่องดื่มค่ะ หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพาไปถ่ายรูปบริเวณรอบๆนะคะนี่คือร้านอาหารที่เรารับประทานมาเมื่อกี้นี้นะคะ ร้านอาหารก็จะเปิดบริการทุกวันนะคะ จันทร์ถึงพฤหัสจะเปิดเวลา สี่โมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มนะคะ ส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเปิดเวลา สี่โมงเช้าถึง สองทุ่มค่ะ ค่ะ แล้วก็ได้เวลาเดินเที่ยวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศภายนอกกันนะคะ airplane park โคราชนะคะ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คของเมืองโคราชค่ะ เดี๋ยวตามไปดูเลยนะคะ airplane park โคราชนะคะ จะมีพื้นที่กว่าร้อยไร่นะคะ ไฮไลท์ที่มีเครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดสี่เจ็ด นะคะ ลำใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ให้นักท่องเที่ยวได้พากันไปถ่ายรูปสวยๆ ได้ตามมุมต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีร้านค้าคาเฟ่อยู่พร้อมให้บริการนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่นะคะ นี่นะคะก็คือบรรยากาศภายนอกนะคะ เราก็เดินมาถึงเครื่องบินลำใหญ่แล้วนะคะ เรามาอยู่ใต้ท้องเครื่องบิน และสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะ ที่อยากขึ้นไปชมภายในตัวเครื่องบินนะคะ ด้านบนค่ะ ก็จะมีพนักงานขายบัตรให้ขึ้นไปชม นี่นะคะจะเป็นภายในตัวเครื่องด้านบนนะคะ บรรยากาศด้านบนค่ะ ค่ะหลังจากที่เราไปดูใต้ท้องเครื่องบิน แล้วก็ข้างบนเครื่องบินกันแล้วนะคะ เราก็มาถ่ายดูด้านนอกนะคะ ก็ลำใหญ่มากๆเลยค่ะ เครื่องบิน นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาให้พาไปถ่ายดูบรรยากาศภายนอกนะคะ รอบๆตัวเครื่องบินนะคะ ว่าเป็นยังไงมั่งนะคะ ร้อยกว่าไร่ของเขา นี่นะคะ ก็จะมีน้ำมีอะไรให้บรรยากาศถ้ามาเย็นๆนะคะ ก็น่านั่งชิลๆนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวกำลังถ่ายรูปกันอยู่ก็มีนะคะ บางคนก็นั่งจับกลุ่มกันลมพัดเย็นๆนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ เดี๋ยวจะเดินถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ นี่นะคะ น้องๆบางคนเขาก็จะเอาสเก็ตบอร์ดมาเล่นด้วยนะคะ เพราะว่าถนนมันโล่งนะคะ เขาก็สามารถเล่นสเก็ตบอร์ดได้ นี่นะคะ นี่คือบรรยากาศโดยรวมที่เราถ่ายมาให้ดูทั้งหมดนะคะ ของ airplane park โคราชนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ยังไม่มีโปรแกรมที่จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ลองมาที่นี่ได้นะคะ